การปรับพอร์ตให้เหมาะสมกับสภาวะตลาด มีวิธีการอย่างไรบ้างคะ รบกวนคุณหมอช่วยชี้แจงหน่อยนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ How to Trade by mtsgold วันนี้มีคำถามเข้ามา ในเรื่องของการปรับพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมเนี่ยคำถามว่านั่นหมายความว่าอย่างไรหรือทำอย่างไร ท่านผู้ชมครับในการลงทุนนั้น พอเราลงทุนเนี่ยคำว่า portfolio คือสถานะที่เรากำลังลงทุนอยู่ในสถานะหนึ่งหนึ่งคราวนี้ความหมายของการปรับให้เหมาะสมกับสภาพตลาดเนี่ยมันมีความหมายได้ถึง 4 นัยยะโดยมี 4 องค์ประกอบครับ เรื่องที่ 1 ก็คือการปรับพอร์ตตามแนวโน้ม นะครับ เราเห็นได้ว่าแนวโน้มเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปตามสภาพของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป อันที่ 2 ก็คือการใช้คำสั่ง stop loss เพื่อที่จะใช้การปรับพอร์ต อันที่ 3 คือการที่จะ follow trend เพื่อทำกำไร และเรื่องสุดท้ายก็คือการบริหารเงินลงทุนหรือพอร์ตของท่าน ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิดที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในวันนี้ผมใคร่ขอแนะนำท่านว่าในเรื่องของการปรับพอร์ตเพื่อการลงทุนให้เหมาะสมเนี่ยในตามแนวโน้ม ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าแนวโน้มในระยะหนึ่งหนึ่งนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แนวโน้มณขณะนี้เป็นแนวโน้ม sideway หรือแนวโน้มณขณะนี้เป็นแนวโน้มที่เรียกว่า sideway down หรือแนวโน้มที่เรียกว่าเป็น downtrend นะครับอย่าลืมนะครับการปรับตามแนวโน้มนั้นก็คือเพื่อทำให้ตัวพอร์ตนั้นเป็น short หรือ long position นั่นเอง สภาวะหนึ่งเป็น short สภาวะหนึ่งเป็น long แล้วก็ในสภาวะหนึ่ง ปิดขายทำกำไรหรือซื้อทำกำไร อย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่าปรับตามแนวโน้มครับ เพราะว่าการซื้อขายทองคำนั้น หรือการซื้อขายหุ้นก็ตามเนี่ยการที่เราจะต้องปรับพอร์ตให้สภาวะเหมาะสมกับสภาพในแต่ละตลาดนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ตลาดในสภาวะของการปรับตามแนวโน้ม ก็คือการที่เราจะสามารถทำกำไรตามแนวโน้มอย่างเช่นทองคำเป็นแนวโน้มขาลงในขณะนี้ ถ้าเราซื้อก่อนแล้วมาขายทีหลังอย่างนี้เรียกว่าพอร์ตไม่ได้ไปตามแนวโน้ม เพราะแนวโน้มเป็นขาลง เราต้องทำการขายก่อน แล้วมาซื้อทีหลัง เขาเรียกว่าทำ short position นะครับ ก็คือปรับพอร์ตตามแนวโน้มที่เป็นภาวะขาลงนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการปรับพอร์ตให้เหมาะสมเป็นปัจจัยสำคัญในการลงทุนในทองคำในขณะนี้ครับ